สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาทำรายการเกี่ยวกับ ขอรับบริจาคเลือดนะครับ นี่คือน้ำใจของชาวบ้านครับ ตอนนี้ที่สถานีไม่มีเลือดแล้วครับ ขาดแคลนเลือดนะครับผม พี่น้องเราสี่คนตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะให้เลือดอยู่แล้วครับ คนแรกเลยครับ ธีรพัฒน์ครับผม
ทำเพื่อชาวบ้านครับ
นี่คือน้ำ
จับมือครับ
นี่คือน้ำใจของชาวบ้านครับ
สั่นครับพี่น้องครับ เย็นนะครับ สั่นเลย
ซีดเหรอฮะซีด
หิดมากเลย
เกล็ดเลือดนี่นะถ้าหนูโตขึ้นนะแล้วหนูอยากบริจาคเกล็ดเกล็ดเลือดอะที่มันอยู่ในน้ำเลือดเราหรือห้องเลือดเนี่ยหนูสามารถจะบริจาคได้ทุกเดือน ทุกเดือนเลยนะคะ
เก็บเลือดนี่มันคืออะไร
เกล็ดเลือดมันก็คือตัวที่ทำให้เลือดเราแข็งตัว มันเป็นส่วนผสมอยู่ในน้ำเลือดอะ นะคะเขาจะดึงไปใช้กับผู้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือดอะหรือผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกเลือดออกง่ายอะไรพวกเนี้ยค่ะใช้เกล็ดเลือด
คนที่สองครับกฤษณโชติครับกฤษณโชติบัวล่าครับผม ทักทายญาติพี่น้องกันครับ
หัวผมเกลียนอยู่อย่ามาถ่าย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยัง
หัวผมเกลียนอยู่อย่ามาถ่ายครับอาจารย์
ยิ้ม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 เลย
คุณคือคนดีครับ
ถ่ายหมดแล้วได้เวลาถึงจุดที่ควรจะมีก็ไม่ได้
ถึงเวลาแล้วสินะ พี่ๆน้องๆทั้งหลาย ผม ดีใจจริงๆ
คนที่สามครับ มดส้มครับผมกรุ๊ปโอครับผม
กรุ๊ปไรเดอร์ครับ
นี่คือน้ำใจครับผม ผู้มีจิตศรัทธาครับผม แล้วก็คนสุดท้ายของชุดนี้ครับผม พงศธรบุญเตี่ยมครับผม นักสู้จากภูธรถิ่นอุดรแดนอีสาน พงศธรบุญเตี่ยมครับ
อยากได้ให้มันข้างขวาเนี่ย เออส้มแดกมา ส้ม
ผู้มีจิตศรัทธาครับผม บริจาคเลือดครับ
เด็กเก่าอะ คนมาได้
แล้วกดจะได้ต่อ
ถ่ายแล้ว ยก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 เพลงของใคร